ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานี วิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะช่วงนี้อาตมานำเรื่องของ การรักษาศีล โทษของการละเมิดศีลก็ดีอานิสงส์ของการรักษาศีลก็ดีเนี่ย นำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังในหลายๆสูตรที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก วันนี้อาตมาเลือกเอาชานุ โสนีวรรคนะเกี่ยวกับเรื่องของชานุโสนีพราหมณ์ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า หลายเรื่องโยมนะ ในสูตรนี้เป็นเป็น สูตรแรกในวรรคนี้ ที่ ชานุโสนีพราหมณ์ไปถามวิธีปรงบาป วิธีปรงบาปในศาสนา ของพระพุทธเจ้ากับกับของของศาสนาเขาอะนะ ว่าเขาปรงบาปอย่างไรโยม โยมลองฟังดูนะ ว่าด้วยวิธีปรงบาปของพราหมณ์และ พระอริยะ ก็โดยสมัยนั้นแลชานุโสนีพราหมณ์สนานเกล้า ในวันอุโบสถนุ่งผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ ถือกำหญ้าคาสด ไปยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส ได้ทอดพระเนตรเห็นชานุโสนีพราหมณ์ผู้สนานเกล้าในวันอุโบสถ นุ่งห่มผ้าไหมใหม่ ทั้งคู่ นุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ ถือกำหญ้าคาสด ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งในที่ไม่ไกล ครั้นแล้วได้ตรัสถามชานุโสนีพราหมณ์ว่า ดูก่อนพราหมณ์เพราะเหตุไรหนอท่านจึงสนานเกล้าในวันอุโบสถนุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ ถือกำหญ้าคาสดมายืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งวันนี้เป็นวันอะไรของสกุลพราหมณ์ ชานุโสนีพราหมณ์กราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญวันนี้เป็นวันปรงบาปของสกุลพราหมณ์ เป็นการล้างบาปของเขาโยม การล้างบาปในแต่ละศาสนานี้ก็มีหลายวิธีเหลือเกินโยม เนี่ยในศาสนาพราหมณ์ก็ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนอกจากวิธีที่ลงไปในแม่น้ำคงคานะ อันนี้ก็มายืนถือหญ้าคาสดโยม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ก็วิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการไรเล่า ก็ปรงบาปอย่างไร ชานุโสนีพราหมณ์ทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพราหมณ์ทั้งหลายในโลกนี้ ในวันอุโบสถสนานเกล้า นุ่งห่มผ้าไหมทั้งคู่อันใหม่ ทาแผ่นดินด้วยโคมัยสด ขี้วัวอ่อนโยม คล้ายๆลานข้าวสมัยก่อนนะ ทาแผ่นดินด้วยโคมัยสด ลาดด้วยหญ้าคาทั้งหลายที่เขียวสดแล้วสำเร็จการนอนในระหว่างกองทรายและเรือนไฟ ในราตรีนั้นพราหมณ์เหล่านั้นย่อมลุกขึ้นประนมอัญชลีนมัสการไฟสามครั้งด้วยกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอปรงบาปกับท่านผู้เจริญดังนี้ และไฟ และย่อมยังไฟให้อิ่มหนำด้วยเนยใสน้ำมันและเนยข้น อันเพียงพออืมเรียกว่าบูชาไฟด้วยเอาเนยใสเนยข้นเนี่ย มา เท ลงไปในไฟให้ไฟมันกินนะ <laughs> ให้ไฟมันกินก็ถือว่าเป็นการบูชาไฟอย่างหนึ่งเป็นการปรงบาปอย่างหนึ่งโยม คล้ายๆชำระล้างบาปเป็นวิธีที่ ศาสนาเขาสอนมาอย่างนั้นจะถูกจะผิดก็เป็นเรื่องของเขาโยมนะ ทีนี้ก็ย่อมเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำอันนี้ดีนะโยมเนี่ยเลี้ยงเป็นการให้ทานนะ ย่อมเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำ ด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประณีต ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แหละอืมปรงบาป รู้สึกว่าข้อสุดท้ายนี่จะดีกว่าเพื่อนนะโยมเป็นการให้ทานคือเลี้ยงดูพวกพราหมณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์พิธีปรงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีโดยประการอย่างอื่น ส่วนพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะย่อมมีโดยประการอย่างอื่น คือไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนั่นเองนะ ชานุโสนีพราหมณ์ทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะ ย่อมมีโดยประการใดเล่าขอประทานพระวโรกาส ขอพระโคดมผู้เจริญโปรด ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ตาม พิธีปรงบาปในวินัยของพระอริยะด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวชานุโสนีพราหมณ์ทูลรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากของปาณาติบาตนี่แหละโยม เรื่องของโทษการละเมิดศีลห้านะโยมนี่นะ วิบากของปาณาติบาตคือผลของการฆ่าสัตว์โยมที่จะตามมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ชั่วช้า ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในสัมปรายภพ เนี่ยโยม อาตมาต้องการให้ญาติโยมนี่เห็นโทษของการฆ่าสัตว์ของการเบียดเบียนสัตว์นะ จะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะไรก็ตามโยมถ้าเบียดเบียนชีวิตสัตว์แล้วก็ชื่อว่า ทำลายชีวิตเขาผิดศีลในข้อหนึ่งโยมวิบากกรรมก็จะตอบสนองเราเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสอย่างนี้นะ ว่า วิบากของปาณาติบาตเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพปัจจุบันก็คือชาตินี้ก่อนที่จะตายไปโยมสัมปรายภพก็คือชาติหน้าที่เกิดมาใหม่ อริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละปาณาติบาตคือเห็นโทษในปัจจุบันโทษของ โทษในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเพราะการฆ่าสัตว์ก็ย่อมละโยมละปาณาติบาตคือไม่ฆ่าแล้วนะ ย่อมปรงบาปจากปานา ย่อมปรงบาปจากปาณาติบาต วิธีปรงบาปคือไม่ทำนะโยมนะไม่ใช่ไป บูชาไฟไม่ใช่ไป ดำ อาบน้ำ ไม่ใช่ไป นมัสการไฟอะไรอย่างนี้นะโยม ย่อมปรงบาปจากปาณาติบาตย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากแห่งอทินนาทานเป็นสิ่งชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ อริยสาวก นั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละอทินนาทาน เนี่ยย่อมปรงบาปจากอทินนาทานคือไม่ทำนั่นเองโยม ไม่ทำ เลิกทำการเลิกทำชั่วก็ชื่อว่าเป็นการปรงบาปนะ อันนี้ข้อความต่อไปก็คล้ายๆกันเลยนะโยมนะ พิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งกาเมสมิจฉาจาร เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ อริยสาวกครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมปรงบาป คือย่อมละโยมย่อมละ กาเมสมิจฉาจาร ย่อมปลงบาปจากกาเมสมิจฉาจารโยม คือปลงบาปจากปาณาติบาตคือไม่ฆ่าสัตว์ปลงบาปจากอทินนาทานคือเลิกเลิกทำอทินนาทาน ปลงบาปจากกาเมสมิจฉาจารนี่คือเลิกทำโยมเลิกประพฤติผิด ศีลข้อสามนี่แหละ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งมุสาวาทคือการพูดปดเป็นสิ่งชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน ทั้งในสัมปรายภพ อริยสาวกครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละมุสาวาทย่อมปรงบาปจากมุสาวาท ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าวิบากแห่งปิสุนาวาจาอาตมาย่อเลยนะโยมนะ วิบากแห่งปิสุนาวาจาคือพูดส่อเสียด วิบากของผรุสวาจาพูดคำหยาบ วิบากของสัมผัปปราปะคือพูดเพ้อเจ้อ วิบากของอภิชฌาคือโลภอยากได้ของเขาแล้วก็วิบากของพยาบาท วิบากของพยาบาทอาฆาตปองร้ายเขาเนี่ยเป็นสิ่งชั่วช้าและสุดท้ายโยม วิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิความเห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มี ชาติหน้าไม่มีขาดศูนย์พวกนี้นะวิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิ เป็นสิ่งชั่วช้าทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ อริยสาวกนั้นครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วย่อมละย่อมย่อมละปิสุนาวาจาย่อมละ ผรุสวาจาคำหยาบย่อมละสัมผัปปราปะพูดเพ้อเจ้อย่อมละอภิชฌา ความละโมบโลภมากอยากได้ของเขา ย่อมละ พยาบาทความปองร้ายและย่อมละมิจฉาทิฏฐิ ย่อมปลงบาปจากมิจฉาทิฏฐิดูก่อนพราหมณ์พิธีปลงบาป ในวินัยของพระอริยะย่อมมีด้วยประการนี้แล โอ้เห็นไหมโยม <laughs> ต่างจากวิธีปลงบาปของ พวกพราหมณ์ไหม ชานุโสนีพราหมณ์ทูลต่อไปว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายย่อมมีโดยประการอื่นส่วนพิธีปลงบาปในวินัยของพระอริยะ ย่อมมีโดยประการอื่นข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งพิธีปลงบาปในวินัยของพระอริยะนี้โอ้เห็นไหมโยมนะ โอ้วิธีปลงบาปของพราหมณ์ ไม่รู้ไปทำอะไรโยมเพียงแค่เอา ผ้าไหมใหม่มาคู่หนึ่งมานุ่งห่มในวันอุโบสถนะอาบน้ำดำหัวให้เรียบร้อย ยืนถือหญ้าคาเขียวสด แล้วก็เอาโคไมขี้วัวอ่อนมาลูบไล้จุดไฟขึ้น นมัสการไฟแล้วก็เอาเนยใสเนยข้นไปเทลงในไฟให้ไฟมันกินแล้วก็ขอให้ไฟ อะไรก็ดีมารับบาปของข้าพเจ้าไปด้วยในลักษณะอย่างนั้นนะ ตัวเองก็ยังไม่เลิกฆ่าสัตว์ไม่ได้เลิกลักทรัพย์เป็นต้น ไม่ได้เลิกทำบาปเลยแล้วอย่างนี้ จะชื่อว่าปลงบาป หมดบาปไปได้อย่างไรโยมอันนี้ โยมลองพิจารณาดูว่าคำสอนที่มีเหตุมีผล กับคำสอนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลนั้นจะต่างกันอย่างไร ดังนั้นพราหมณ์ชนุโสนีพราหมณ์เขาเป็นคนที่มีปัญญาโยมมี ไอ คิว เป็นคนชั้นสูงนะ พอได้ฟังธรรมะคำสอนที่เป็นเหตุเป็นผลนี่เขาก็ตรีตรองดูเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัส ก็ได้ทรงเขาก็ได้เปรียบเทียบว่าการปลงบาปในศาสนาพราหมณ์นะ ไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกโยมแห่งการปลงบาปในอริยวินัยนี้ เอาวิธีปลงบาปในศาสนาพุทธเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสิบหกส่วนนะ การปลงบาปของ ศาสนา ของเขาอะนะศาสนาพราหมณ์นะไม่ถึงเสี้ยวเดียวโยม <laughs> เพราะมันคนละเรื่องกันเลยนะ อันนี้ชานุโสนีพราหมณ์ก็ทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนักภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย เปรียบเหมือนบุคคลหงายขวางที่คว่ำหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยหมายว่า ผู้มีตาดีจะเห็นรูปได้ฉะนั้นขอพระโคดมผู้เจริญโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกพูดถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโยมเมื่อก่อนก็นับถือศาสนาพราหมณ์นะ พอตอนหลังได้มาฟังพระพุทธเจ้าตรัสแล้วก็ ทิ้งเลยโยมทิ้งลัทธิเก่าๆมานับถือพระรัตนตรัยอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องดำเนินชีวิต อนาคตต่อไปเนี่ย ชานุโสนีพราหมณ์ก็จะมีโอกาสเข้ามา คุ้นเคยกับพระพุทธศาสนามากนะโยมนะหลายเรื่องเลย ที่ธรรมะพระองค์ทรงแสดงโดยปรารภการมาเฝ้า ทูลถามปัญหาของชานุโสนีพราหมณ์เนี่ย จบโยมปฐมปัจโจโรหนีสูตรที่หนึ่งนะว่าด้วยวิธีปลงบาปของ พราหมณ์แล้วก็ของ พระพุทธศาสนา อ่าทีนี้ก็เวลายังมีอีกเล็กน้อยโยมก็ฟังอีกสักสูตรหนึ่งก็แล้วกันโยม สคารวสูตรว่าด้วยฝั่งนี้และฝั่งโน้น ฝั่งนี้มีภัยนะฝั่งโน้นไม่มีภัยโยม ในเล่มเดียวกันนี่แหละ อังคุตตรนิกายทัศกานิบาต ครั้งนั้นแลสคารวะพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว ได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นฝั่งนี้อะไรเป็นฝั่งโน้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ปาณาติบาตเป็นฝั่งนี้ คือการฆ่าสัตว์เป็นฝั่งนี้โยม เจตนาเครื่องเว้นจากปาณาติบาตเป็นฝั่งโน้นอ่าโยม ฝั่งนี้มีภัยนะ ฝั่งโน้นไม่มีภัยโยม อทินนาทานเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากอทินนาทานเป็นฝั่งโน้น กาเมสมิจฉาจารเป็นฝั่งนี้ เจตนาเครื่อง เครื่องเว้นจากกาเมสมิจฉาจารเป็นฝั่งโน้นมุสาวาทเป็นฝั่งนี้ เจตนาเครื่องเว้นจากมุสาวาทเป็นฝั่งโน้น ปิสุนาวาจาเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากปิสุนาวาจาเป็นฝั่งโน้นปิสุนาวาจาคือพูดส่อเสียดโยม ปรุสวาจาคือพูดคำหยาบนะเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้นจากปรุสวาจาเป็นฝั่งโน้น สัมผัปปราปะวาจาเป็นฝั่งนี้เจตนาเครื่องเว้น จากสัมผัปปราปะวาจาเป็นฝั่งโน้นอภิชาเป็นฝั่งนี้ อนัพิชาเป็นฝั่งโน้น พยาบาทเป็นฝั่งนี้อพยาบาทเป็นฝั่งโน้นมิจฉาทิฏฐิเป็นฝั่งนี้สัมมาทิฏฐิเป็นฝั่งโน้นดูก่อนพราหมณ์นี้แลเป็นฝั่งนี้ นี้แลเป็นฝั่งโน้น ในหมู่มนุษย์ เหล่าชนที่ไปถึงฝั่งโน้นมีประมาณน้อยอ้าวจริงโยม <laughs> ฝั่งศีลห้านะโยมนะฝั่งกุศลกรรมบทฝ่ายดีฝั่งโลกสวรรค์โยมแต่ฝั่ง ฝั่งทุศีล ฝั่งเป็นอกุศล ฝั่งนำเกิดในอบายเนี่ย มีเยอะโยม นะ ในหมู่มนุษย์เหล่าชนที่ไปถึงฝั่งโน้นมีประมาณน้อย ส่วนหมู่มนุษย์นอกนี้เลาะไปตามฝั่งทั้งนั้น อ่าเลาะตามฝั่งด้วยนะ ส่วนชนเหล่าใดประพฤติตามธรรมในธรรมอันพระตถาคตตรัสแล้วโดยชอบชนเหล่านั้นจักข้ามพ้นวัฏฏะ อันเป็นบ่วงมารที่ข้ามพ้นได้แสนยาก อกุศลละความทุศีลโยม ปฏิบัติเจริญในสิ่งที่เป็นกุศล เจริญในศีลห้าในกุศลกรรมบทศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นเนี่ย บัณฑิตละกามทั้งหลายแล้วเป็นผู้ไม่มีกังวล ไม่ยินดีในกามเลยนะเนี่ย ออกจากความอาลัย ไม่อาลัยในกาม ไม่อาลัยในลาภยศสรรเสริญสุข ชีวิต ที่เกี่ยวกับ กามคุณภรรยาสามีลูกหลานบ้านช่องห้องหอทรัพย์สมบัติพวกนี้โยมเป็นสิ่งที่นำมา ซึ่งความอาลัยเป็นเหตุให้อาลัยนะ อาศัยธรรมไม่มีความอาลัยธรรมที่ไม่อาลัยคือพระนิพพานโยม พึงปรารถนาความยินดียิ่งในวิเวก ที่ยินดีได้แสนยาก บัณฑิตพึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองจิตทั้งหลาย บัณฑิตเหล่าใดอบรมจิตโดยชอบ ในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลาย องค์ธรรมเครื่องตรัสรู้ก็คือ โพชฌงค์เจ็ดโยม นะเรียกว่าอบรมอบรมโพชฌงค์เจ็ดให้เกิดขึ้นนะ โพชฌงค์เจ็ดมีอะไรบ้างโยมโพชฌงค์เจ็ดนี่คือสติสัมโพชฌงค์หนึ่งธรรมะ สองธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สาม สติธรรมวิจยะ วิริยะสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ แล้วก็อะไรโยม อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ครบยังโยม อืมยังไม่ครบโยม อ่าโพชฌงค์เจ็ดเนาะ อ่าสติสัมโพชฌงค์หนึ่ง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์สองวิริยะสัมโพชฌงค์สามปีติสัมโพชฌงค์สี่ สมาธิสัมโพชฌงค์ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์หกแล้วก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์นะเรียกว่า องค์แห่งธรรมะที่เป็นเหตุให้ตรัสรู้ ท่านจึงบอกว่าบัณฑิตเหล่าใดอบรมจิตโดยชอบ ในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลายก็คือสัม โพชฌงค์เจ็ดนั่นเองไม่ถือมั่นแล้วยินดีในนิพพานเป็นที่สละ ความถือมั่น บัณฑิตเหล่านั้นสิ้นอาสวะมีความรุ่งเรือง ดับสนิทแล้วในโลกอืมโยม จบสคารวะสูตรโยม ตรงนี้ เวลาเหลือเล็กน้อยนะอาตมาจะอธิบายตรงนี้ให้ญาติโยมฟัง เล็กน้อยที่ว่าโพชฌงค์โพชฌงค์เจ็ด องค์ องค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้เนี่ยก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่นะ จะรู้จะตรัสรู้อริยสัจสี่ได้ก็ต้องอาศัย สัมโพชฌงค์เจ็ดโยมคือหนึ่งสติสัมโพชฌงค์สติในที่นี้ ก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ การมีสติพิจารณา กายเวทนาจิตธรรม โดยเห็นสักแต่ว่ากายเวทนาจิตธรรมถอนสมมุติบัญญัติออกถือเอาแต่ปรมัตถ์ ว่ามีสักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม นะไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลเป็นเป็นเพียงแค่ธาตุตามธรรมชาติที่เป็น เป็นผลอันเกิดจากปัจจัย เป็นทุกข์เป็นกองทุกข์ว่างั้นเถอะโยมเป็นความแตกดับเป็นความเสื่อมสลาย ถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ นะประการแรกคือตั้งสติระลึกลงไปในกายเวทนาจิตธรรม อันนี้ก็พูดให้ฟังย่อๆนะยังไม่ไม่ได้อธิบายละเอียดโยม ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็หมายถึงการวิจัยธรรมวิจัยในกายเวทนาจิตธรรมให้เห็นกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้เห็นกายนี้เป็น เป็นทุกข์เป็นโทษ ให้เบื่อหน่ายในกาย ให้ดับความยึดมั่นในกายให้สละสละคืนกายสลัดคืนนะโยมนะ เรียกว่าพิจารณาลงในอนุปัสสนาเจ็ดอย่าง นะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของเรา เราเป็นตัวกายหรือกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์บุคคลการวิเคราะห์วิจัยอย่างนี้ ถอนอุปาทานได้ก็เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ แล้วก็มีวิริยะสัมโพชฌงค์คือมีความเพียร เพียรที่จะละบาปเพียรที่จะบำเพ็ญบุญมีอาตาปีความเพียรเพ่งที่จะเผาผลาญกิเลสให้หมดไปจากจิตใจเรียกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ก็เกิดความอิ่มเอิบปีติที่ ได้ละบาปที่ได้วิจัยธรรมะเห็นแจ้งในกายเวทนาจิตธรรมอย่างดีแล้วก็เกิดปีติ เกิดปิติชุ่มเย็นจิตใจแล้วก็มีสมาธิโยม สมาธิก็ตั้งมั่นพอจิตตั้งมั่นแล้วก็เกิดความสงบ เป็นปัสสัทธินะ เมื่อเกิดความสงบก็วางเฉยเป็นอุเบกขาในธรรมทั้งปวง มองเห็น สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตใจก็วางเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบนะจะเป็นอารมณ์โลกธรรมฝ่ายดี โลกธรรมฝ่ายไม่ดีเนี่ยก็มีความรู้รอบรู้แจ้ง รอบรู้ในเรื่องโลกธรรมเหล่านี้ จิตใจก็เบาสงบสบายไม่ยึดมั่นถือมั่น อันนี้เรียกว่าเป็นการอบรมโพชฌงค์เจ็ดซึ่งเป็นองค์ธรรม เป็นเครื่องตรัสรู้อริยสัจสี่ อันนี้อาตมาก็อธิบายให้ฟัง ขยาย ความหมายของชื่อธรรมะในโพชฌงค์เจ็ดให้ญาติโยมได้ฟังย่อๆพอสมควรแก่เวลานะ ตกลงวันนี้อาตมาได้นำเรื่องฝั่งนี้และฝั่งโน้นอันได้แก่การละเมิดในศีลห้าเป็นฝั่งนี้ไม่ดีโยมถ้าฝั่งโน้นคือ อ่าความสุขความเจริญคือพระนิพพานเนี่ยพ้นจากทุกข์ก็คือการรักษาศีลห้า การเจริญในกุศลกรรมบทธรรมะฝ่ายดีโยมเอาละวันนี้เวลาหมดลงพอดีนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร